สวัสดีตอนเย็นค่ะ ทุกคน มาหอดงานแล้วอาณาจักร ไรอ้อยแห่งเช้าพ่อเจ้าไม่อยู่ <laughs> ป่าอ้อยพันไลพี่น้องเอ้ย พุ่น คักหลายพี่น้อง สถานที่วันนี้คือกว้างขวางมากนะคะทำการแสดงอยู่ที่บ้านโคกไงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเมื่อแรงซอกกะมาดี เมื่อแรงซอกกะมา เฮ้อเฮ้อ นี่แม่นี่ ยัง ปาด คอยสิบอกหน้าเจ้า พุ่น แอร์เย็นสวยๆออกประตูมาพี่น้อง
ฮ้อนเปิด
ปาดหลานเทวดา เปิดแอร์นอนในห้องหัวหน้าบ่พ่อ เปิดประตูทิมไว้พร้อม ของแท้อีเดียแม่ บักน้องไส้แม่
เว้ยน้องมึงเหรียญวะ
โอ้ยโพดโพ ใครสิเปิดแอร์กับปิดประตูให้เพิ่นแหน่
ตาลงมาแล้วสิมาเปิดขอแล้วสิได้ ต้องเห็นเราก็จะสิลงไปปิดประตู
โอ้ โอ้ปิดประตูบ่ได้ค่ะเทื่อเพิ่นมามันสิหนีบ่ทันเออว่าซั่นเนาะโอ้ย คำคุณคำคุณบักน้องไส้คอย ตาเอ หุย มีเห็ดเฟียง
วันนี้ไม่ใช่เห็ดนางฟ้า เพราะว่านางฟ้ามันหายาก
นางฟ้าตกสวรรค์ <laughs> แม่เฮ็ดอีหยังต้มยำติ
แม่หลีต้มยำเออเอาเอา
นี่ละ ละมันเลิศ
มีผู้ใดปรากฏเห็นข้าวปุ้นข่อยบ่
หือ หือคือมีข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นก็ข้าวละซองข่อย
บ่แม่นเขาไปกินแต่พอแห้งแล้วติ
ถ้ามันข่อยลืมไปร้านขายบักพร้าวแม่นคักคัก
นี่ ต้องเป็นจังซั่น อีแม่สิเฮ็ดต้มยำไก่ติแม่
จ้า
โอ้
อืมลืมไปร้านขายบักพร้าวคักคัก
ใครอยู่เนาะอันมันเป็นดินอันให้อ้อยตะวันฝนตกใส่แล้วมันก็เลยบ่เป็นตาไง
จ้า ถ้าติดตามตอนต่อไป
ใครอยู่ ถ้าติดตามตอนต่อไปแต่ว่าก็ใครอยู่ดินมันดินมันแน่นๆเปียกๆแล้ว
สิฮูรึสิจ้าก็ถ้าเบิ่งมื้อแลง
โอ้ เออ ถ้าเบิ่งมื้อแลงจ้างานอีหยังอะแม่เฮาก็ได้มาอยู่นี่
งานแจกข้าว
โอ้งานเจ้าภาพส่วนตัว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็เปิดให้ชมฟรี
จ้ะ
ชมฟรีแล้วก็จ้างซ้อมาพร้อมมื้อนี้คู่กันกับอ้าย มีไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อมเด้พี่น้องมื้อนี้ผู้ใดอั่นซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้พ้อกันอยู่กลุ่ม อี พี ที่ยี่สิบสี่นี่ล่ะ
เศร้าสี่รึเศร้าห้า
เฮ้อบัดนี้เริ่ม
เศร้าสี่รึเศร้าห้า
มื้อนี้อี พียี่สิบสี่หรือยี่สิบห้า เดี๋ยว
เศร้าห้าบ่แม่นติ
พี่น้องทำกันบ้านก่อน แม่ มอบโลมอบโล
มื้อนี้ยี่สิบห้า
บ่แม่นมื้อนี้ยี่สิบห้าอยู่แต่ว่า อี พี ยี่สิบสี่ จ้า หนูก็ขึ้นอันนั้นต่ออีกโอ้ยท่านอยู่แพงมันทางอยู่ บ่เป็นปัญหาหนูชินแล้วทดสอบสปิริตตัวเอง เมื่อนี้ไลฟ์สด อี พี ยี่สิบสี่แต่ว่าเมื่อนี้วันที่ยี่สิบห้า สาวน้ำพองจึงต้องมานอนเสียใจ <laughs> อยู่น้ำพองเดี๋ยววันนี้ พาพี่น้องไปรอเบิ่งกันสถานที่หน้างานก่อน
กว้างขวางของ
กว้างกว้างแห้งข้างหลังกันเหลือบักหลายจังหวานไล่อ้อยพันไร่ยังวะ พี่น้องเอ้ย เฮ้อเฮ้อ ลูกสมุนเนี่ย ลูกสมุนของชายชาคิดนี่หายไปใส่สามสี่มือแล้วเนี่ย เฮ้ย ตั้งแต่มักสาวเป็นเพิ่นบ่ขึ้นห้านได้นี่พ่อ แม่นแล้ว มักสาวเราบ่ขึ้นเวทีนี่ ตกฉากมื้อนี้สิขึ้นบ่นี่มื้อนี้มีไลฟ์สดเด้
โอ้ยขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นบ่ครับ
ขึ้นครับ
เออขึ้นครับให้เห็นเด้อ ขึ้นไปร้องเพลงสร้างตัว โอ้ยช่วงนี้ปิดเทอมก็สินุกนานแน่หลังหันก็ได้พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอ่า ในส่วนของ หน้าฮ้านเด้อจ้าโอ้สะดุด ป๊าด เนี่ยมันนั่นมือก่อนมือสองมือก่อนน่ะฝนตกห้ามมันบ่พื้นมันก็เลยแน่นแล้วก็เนี่ยจริงๆมันเป็นดินดินทรายดินอันเนี้ยคันเฮาย่างไปมันสิไงแต่ว่ามื้อนี้คือแบบดินแน่นเลยแต่ว่าไม่ใช่เป็นตมเป็นอันนั้นเด้ก็คือดินมันแน่นแหม <laughs> นั่นล่ะ <laughs> โอ้โอ้โห อีแม่ลาดบอกว่ามื้อนี้เป็นบุญแจกเขาเป็นงานเจ้าภาพเพิ่นค่ะวันนี้ซ้อแอนอรดีมาพร้อมกับบอสนะคะอีกจากมือฮึ มื้อนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด โอ้ยยี่สิบเจ็ดอีกสองมือเพื่อสิเข้าผ้าขวัญ เนี่ยพี่น้อง สาเต็มนาห้านแล้วเดี๋ยวนี้ ปูสาเต็มเบิดแล้ว มาเด้อมาเด้อพี่น้องขอนแก่นพี่น้องน้ำพองผู้ใดสิมาให้กำลังใจให้ฟ้าวๆค่ะเบิ่งเพิ่นปักหลักจองสาดไว้ ตอนนี้ก็สิมืดสิค่ำเนี่ยแล้วเดี๋ยวแน่มันจะพรก็สิไปแต่งหมองอยู่หมองเศร้าหาแนวอยากแนวกิน พี่น้องพอกันมื้อแลงมาม่วนนำกันเด้อจ้า